ทุกคนจำกระเป๋าที่ผมเอาไปให้รถแมคโครเหยียบได้ไหมนี่คือรุ่นเดียวกันครับตอนนี้เขาผลิตตัวใหม่ออกมานะครับซึ่งเป็นรุ่นโปรนะล้อนี่ครับจะเป็นล้อจากญี่ปุ่นนะครับฮิโนโมโตะเป็นล้อ Silent Run นะครับก็คือสามารถลากแบบเงียบมากแล้วก็ลื่นกว่าเดิมครับอันนี้คือตัวเก่าเป็นล้อธรรมดานะครับตัวใหม่เล็กกว่าเดิม carry on ได้เกือบทุกสายการบินเลยนะเพราะเป็นใบเล็กเบามากแล้วดูความลื่นมัน กับรุ่นเก่า ก็ลื่นอยู่นะก็ลื่นพอกันอะแต่ว่ามันเงียบกว่าลองฟังเสียงดู <laughs> ก็ลากแรงกว่าก็ลื่นแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยบอกเลยว่าการลองกระทืบด้วยกันเอาให้เต็มที่เลย เต็มที่เลย ไป ไป เป็นไง
90
นี่นะครับเรายังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยการเปิดมันออกมา ดันกลับ เข้าไป เหมือนเดิมครับอ้าวเหี้ยขาดแตกแล้ววะเฮ้ยมีรอยฉีกนิดนึงนะทุกคนตรงมุมประมาณเนี้ยแต่ก็ยังสามารถกลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้นะเฮ้ยมีรอยฉีกได้ไงวะ กันสุดยอดเลยมา ขนาดแมคโครยังเอาไม่ลง นี่ครับกระทืบเสร็จ เหมือนเดิม คือล้อเนี่ยแข็งแรงจัดนะ เท่าไหร่ก็ไม่พัง โยนแบบสายการบินนะ เอาแบบฝั่งล้อลงเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ไม่พัง กลับมาใช้ต่อได้ ลากต่อได้เหมือนเดิม